สวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในช่อง Level5 กันอีกเช่นเคยนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Anime Adventure กันเหมือนเดิมเลยนะครับผมวันนี้นะฮะพี่ก็จะมาทำการ EVO อีกหนึ่งตัวละครนะฮะที่เป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะดีและอยู่ในเรื่องของการสนับสนุนนะฮะผมก็จะเป็นตัวของคาตาคุริตัวนี้นั่นเองนะฮะผมนี่ตัวนี้เลยนะฮะ ซึ่งคาตาคุริตัวนี้นะครับผมหลังจาก EVO แล้วเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะฮะใช้ของ EVO ยังไงหาตัวละครจากไหนนะผมเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันในคลิปนี้เลยละกันนะผมว่าแล้วก็ไปกันเลยนะฮะ ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องของ Level 5 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆกันด้วยนะฮะ สามารถหาได้จาก summon ตรงนี้เลยนะครับผมซึ่งมันจะออกตอนอยู่ตู้บนนะฮะซึ่งตู้ล่างเนี่ยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับผมถ้าเป็นตู้บนเนี่ยมักจะอยู่ตรงกลางและด้านล่างออกมาบ่อยๆเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสามารถมาดูได้ทุกชั่วโมงนะครับผมก็ดูกันได้เลยนะ หลังจากที่รู้แล้วว่าตัวคาตาคุริเนี่ยหาได้จากไหนเดี๋ยวเราก็จะไปดูในเรื่องของการ EVO ตัวคาตาคุริกันเลยละกันนะฮะว่าต้องใช้อะไรบ้างแล้วก็ต้องใช้เท่าไหร่นะฮะก็วาร์ปกันไปที่หน้าของ Train and EVO กันเลยละกันนะครับผมเหมือนเดิมเลยนะฮะผมวิธีการ train และ EVO เนี่ยก็สามารถเข้ามาได้ตรงที่ตรงกลางตรงนี้นะฮะ ปลดตัวละครให้เรียบร้อยนะฮะผมทำการปลดออกมาก่อนแล้วก็ใส่ตัวละครเข้าไปเพื่อดูของที่ใช้ในการ EVO นะฮะ นี่คาตาคุริอยู่นี่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการทำ EVO นะครับผมตัวคาตาคุริเนี่ยก็จะใช้ของทั้งหมด 2 อย่างด้วยกันนะฮะก็จะเป็นตัวของคัพเค้กหรือโมจินั่นเองนะครับผมจำนวน 2 ชิ้นด้วยกันนะฮะและอีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัวของ Devil Fruit นะครับผมจำนวน 15 อันนะฮะก็ต้องบอกก่อนเลยว่านะผมคัพเค้กเนี่ยจะต้องใช้พวกตัว Star Remnant นะครับผมหรือว่าผลไม้แห่งดวงดาวเนี่ยในการทำมานะฮะสามารถทำได้ที่ท่านบิวนะฮะก็ไปดูกันได้เลยนะฮะผมนี่ ท่านบิวจะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนี่กด craft item ขึ้นมานะฮะแล้วเลื่อนลงมาเกือบๆล่างสุดเลยนะฮะอยู่ค่อนข้างลึกมากเลยทีเดียว ใช้ค่อนข้างเยอะด้วยนะฮะและใช้ถึง2อันกันด้วยนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลาในการหามันหน่อยนะฮะนี่ใช้ Star Rainbow นะผมจำนวน1อันนะฮะผมทำ2ชิ้นก็ใช้2อันนะใช้ผลไม้สีเขียวทั้งหมด7อัน2ชิ้นก็14อันนะครับผมใช้สีม่วง10อัน2ชิ้นก็20อันนะฮะใช้สีฟ้า3อัน2ชิ้นก็6อันและสุดท้ายเนี่ยตัวผลไม้สีเหลืองทั้งหมด15อันนะครับผมก็2ชิ้นก็ใช้ทั้งหมด30อันก็ถือว่าต้องใช้เวลาในการฟาร์มตรงนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะฮะของที่พี่เก็บมาสะสมมาเนี่ยก็ใช้กับตัวนี้เนี่ยหมดแล้วเกลี้ยงแล้วนะครับผมถัดมาก็จะเป็นตัวของ Devil Fruit หรือว่าจะเป็นตัวของอันนี้นั่นเองนะฮะจะเป็นไอเทมในการกินเพื่อเพิ่ม EXP เนาะตรงนี้เองเนี่ย ถ้าหากน้องๆจำไม่ได้ว่ามัน drop จากด่านไหนนะฮะก็พี่จะบอกไว้ตรงนี้เลยละกันนะฮะไอเทมชิ้นนี้เนี่ยจะ drop ได้จากด่านของ มารินฟอร์ดนะครับผมด่านไหนก็ได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นโหมด Infinity โหมดเนื้อเรื่องหรือโหมดอะไรก็แล้วแต่นะผม drop ทั้งหมดนะฮะแต่ถ้าหากว่าใครขี้เกียจฟาร์มเนี่ยสามารถมาหาซื้อได้ตรงด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับผมนี่บริเวณตรงนี้เลยนะฮะร้านของป๋าเอสของเรานั่นเองนะครับผมสามารถเติมสต็อกตรงนี้ได้อยู่เรื่อยๆนะฮะในราคาเพียงแค่173ทองต่อ1ชิ้นเท่านั้นนะครับผมก็มาซื้อกันได้เลยนะฮะถ้าในกรณีที่ใครขี้เกียจในการฟาร์มนะครับผมตรงนี้เองก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งในการที่จะมาซื้อของชิ้นนี้นะครับผมแต่เอาซื้อเถอะนะครับผมถ้าใครเปิดกาชาบ่อยๆทองมันเหลือแน่นอนนะฮะ หลังจากที่เราเตรียมพร้อมของทุกอย่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและก็ทำการ restack potential ของคาตาคุริเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะ stack คาตาคุริตอนนี้เนี่ยก็จะกลายเป็น A B บวกแล้วก็ A นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปทำการ evo ตัวละครตัวนี้กันเลยละกันนะครับผมอ่ะไป evo กันเลยละกันว่าตัวละครตัวนี้เนี่ย evo แล้วเป็นยังไงบ้างนะฮะ ทำการเลือกตัวละครคาตาคุริเข้าไปนะฮะนี่ damage เนี่ยของคาตาคุริเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะฮะเพิ่มมา 275% กันเลยทีเดียวนะฮะในเรื่องของพลังโจมตีเนาะและก็จะได้ skill ใหม่ก็จะเป็นตัวของโมจิ slow กันด้วยนะฮะผมโมจิ slow อันนี้นั่นแหละที่เราต้องการนะฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่พี่ต้องการนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้เองเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นได้ง่ายมากนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าอย่างหนึ่งเลยนะครับผมการ slow ของคาตาคุริเนี่ยเมื่อมันเป็นร่าง EVO แล้วเนี่ยมันสามารถ slow ได้ตั้งแต่การวางตัวละครปกติเลยด้วยซ้ำนะครับผมโดยที่แบบไม่ต้องอัพกันเลยทีเดียวนะฮะว่าแล้วก็ไปทำการ EVO กันเลยละกัน โอเคได้คาตาคุริเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะได้ stack คิว3อันทุกครั้งที่ EVO นะผมและ Perfect Q อีก1อันเอาไว้ทำการเปลี่ยน status ตัวละครนะฮะผมที่เราต้องการนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูค่า stack ที่เราได้มาก่อนเลยละกันนะผมมันเปลี่ยนไปยังไงว้าวเห็นกรอบ2อันนะครับผมมีในเรื่องโจมตีและระยะการโจมตีด้วยนะฮะคาตาคุรินะผมได้ stack ในการเพิ่มพลังโจมตีเนี่ยระดับ S เลยนะครับผมและก็ได้ระยะการโจมตีเป็นระดับ S ด้วยนะฮะถึงแม้ว่าความเร็วในการโจมตีเนี่ยก็จาก B บวกกลายเป็น A ก็เพิ่มได้ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ดีแล้วนะผมตัวละครตัวนี้พี่ใช้ยาวแน่นอนนะฮะเพราะว่าไม่สามารถหาเอมิเลียได้นะฮะถ้าจะเอาเอมิเลียจริงๆพี่ต้อง trade เอาอย่างเดียวนะฮะหรือว่าไปซื้อเอาตัวละ160 บาทนะครับผมน่าจะเป็นช่วงนี้เนาะ Perfect Slow เอมิเลีย160 บาทสามารถหาซื้อได้ในกลุ่มทั่วไปเลยนะครับผมอ่ะพอได้ตัวละครมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปทดลองเล่นของคาตาคุริกันเลยละกันว่ามันมีความสามารถยังไงบ้างนะผมใส่ตัวละครเข้าไปในทีมก่อนให้เรียบร้อยแล้วกันนะฮะ ตัว damage ก็ยังคงเป็นเมลูดัสเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เป็น God Speed แล้วเนาะไปกดรีเล่นๆมานะครับผมแตกนะฮะไม่เป็นไรนะครับผมอ่ะถัดมาตัวที่2เราจะใช้นามิในการปั๊มเงินนะครับผมและถัดมาก็จะเป็นตัวของสปีดวอลกอนนะฮะใช้ในการปั๊มเงิน2ตัวนะครับผมคาทาคุริใช้ในการ slow นะฮะอ่ะอีก1ตัวนะฮะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะใช้เป็นตัวอะไรก็ได้นะผมใส่เข้าไปได้เลยนะฮะตอนนี้เองเนี่ยพี่ก็ไม่รู้จะใส่ตัวอะไรดีเนาะก็ ใส่เป็นป่า S ละกันนะครับผมเอาไว้เก็บเวลให้มันเต็มนะฮะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยก็ใช้แค่ 4 ตัวนี้หลักๆในการฟาร์มด่านต่อไปนี้ที่พี่จะเข้าไปเนาะก็ใส่ตัวที่แบบจะเก็บเลเวลไปเพิ่มละกันนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวด่านที่เราจะลงเนี่ยก็จะเป็นตัวของ dungeon ของโบรอสนะผมก็เป็นไม่ใช่โบรอสทีเดียวนะเป็น portal ในการหาโบรอสนะครับผมเดี๋ยวก็จะใช้ตัวนี้เลยละกันในการลงฮะว่าแล้วก็ทำการเปิดเลยละกันนะฮะแล้วก็เราไปเจอกันในด่านนี้เลยละกันนะฮะกดไปเลย start let's go ตอนนี้เราเข้ามาในด่านเรียบร้อยแล้วนะผมเดี๋ยวเราก็จะเริ่มดักกันที่หน้าประตูเลยละกันนะฮะอาจจะไม่ได้วางคาตาคุริในช่วงแรกนะครับผมเพราะเดี๋ยวจะวางตัวของนามิและปั๊มเงินกับสปีดวอลกอนก่อนละกันนะฮะ กดเริ่มเลยนะครับผมมา wave แรกก็วางสปีดวอลกอนไว้ก่อนเลยเนาะ เอาไว้รีบปั๊มเงินในช่วงแรกนะฮะ วางไปก่อน1ตัวนะฮะผมเดี๋ยวรอ wave เข้า wave ที่2นะฮะเดี๋ยวจะเริ่มวางนามิเพื่อที่จะให้มันช่วยเก็บเงินด้วยนะฮะ วางนามิไป1 2 3แล้วก็วางสปีดวอลกอนต่ออีก2ตัวนะฮะ ปั๊มเงินกันยับยับปั๊มเงินกันรัวๆเลย หลังจากตรงนี้นะผมเดี๋ยวเราจะทำการอัพนามิเฉลี่ยกับสปีดวอลกอนไปนะฮะผมเพื่อที่จะทำให้มันเนี่ยได้เงินควบคู่กันไปนะฮะ อัพมาอย่างละ2แล้วนะฮะ พยายามอัพสปีดวอลกอนในช่วงที่มัน หลังจากจบ wave แล้วนะผมคือใกล้จะจบ wave ก็คือถ้ามันเข้า wave ใหม่แล้วเนี่ยก็ให้พยายามอัพนามิก่อนนะถ้าสมมุติว่าใช้2ตัวนี้คู่กันนะครับผม ตอนนี้เรามีเงินมากพอแล้วเดี๋ยวจะลองตั้งคาตาคุริไปก่อนสักตัวหนึ่งเลยละกันนะฮะ คาตาคุรินะผมตอนเลเวล1เนี่ยนะตั้งลงมาเนี่ย damage เริ่มต้นอยู่ที่ 1,272 นะครับผมมีความเร็วในการโจมตีอยู่ที่ 6.5 วินาทีนะฮะแล้วก็พลังโจมตีเนี่ยโทษทีนะครับผมไม่ใช่พลังโจมตีเนาะเป็นระยะการโจมตีเป็น 17.5 นะฮะอาจจะดูไม่ได้ไกลมากนะผมแต่ก็ช่วย slow ได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะ cooldown ก็ค่อนข้างดีด้วยนะครับผม เดี๋ยวอัพนามิไปต่อเลยละกันนะฮะดูจากตรงนี้ไปเรื่อยๆเลยละกันนะฮะว่ามันช่วย slow มอนได้ดีประมาณไหนเนาะ อัพไปเรื่อยๆนะใกล้จะเต็มแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะได้เริ่มอัพกันต่อเลยเนาะ slow ค่อนข้างนานอยู่เหมือนกันนะ ประมาณ 3-4 วินาทีนะครับผม อัตราการ slow ของตัวของคาตาคุริเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3-4 วินาทีกันเลยทีเดียวนะฮะ อาจจะนับได้ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะฮะแต่โดยรวมก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราจะลองนับกันอีกชัดๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะสำหรับตัวที่เริ่ม slow แล้วเนาะ อ่ะ 1เอาตายก่อนนะ <laughs> ตายก่อนนะครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรอนับตอน wave บอสกันละกันดีกว่าเนาะมันจะค่อนข้างตายช้ากว่านะฮะ อ่ะเดี๋ยวอัพนามิต่อไปเลยนะฮะ ช่วยได้เยอะอยู่นะฮะผมก็ slow คือมัน slow หนักมากนะฮะและตัวละครตัวนี้เนี่ยแทบจะไม่ต้องอัพในเรื่องของเลเวล skill เลยด้วยซ้ำหรือว่าเลเวลตัวละครเลยด้วยซ้ำนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวละครตัวนี้ damage ไม่ได้เยอะมากนะครับผมหลักๆในการใช้งานตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเน้นในช่วยในการ slow ซะมากกว่านะฮะแต่ยังไงรอบนี้เนี่ยพี่ก็จะอัพตัวมันอยู่แล้วด้วยนะครับผมเพื่อที่จะเอามาดูว่าตัวละครตัวมันเนี่ยจะ damage ประมาณไหนนะฮะ slow เป็นแบบไหนแล้วก็ slow ได้เท่าไหร่นะครับผม นี่กดไปเรื่อยๆเลยนะฮะ โอเคนะมีเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะผมลืมเอาซากุระมาหาไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะผมตัวคาตาคุริอัปเกรดตอนระดับ1นะฮะใช้เงินอยู่ที่ 2,100 เท่านั้นนะฮะผม พออัพขึ้นไปแล้วเนี่ยพลังโจมตีเพิ่มขึ้นมาเป็น 3,817 ฮะความเร็วในการโจมตีเท่าเดิมและระยะเพิ่มขึ้นไปอีก1ระดับนะครับผม ต่อมาเป็นระดับที่2แล้วนะครับผมก็อัปเกรด2 damage เพิ่มขึ้นไปเป็น 6,000 นะฮะ cooldown ลดลงแล้วนะผมเหลือ 6.0 วินาทีนะฮะแล้วก็ระยะโจมตีเนี่ยก็จะกลายเป็น 19.7 นะฮะผม โอเคพอเป็นระดับที่3แล้วเนี่ย skill ก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับผมเปลี่ยนกลายเป็น skill ไฟโมจินะฮะไฟโมจิตรงนี้เองเนี่ย damage ก็จะเพิ่มขึ้นอีกกลายเป็น 9,544 นะฮะ cooldown เนี่ยก็เท่าเดิมนะครับผมความเร็ว 6 เท่าเดิมนะฮะแล้วก็ระยะโจมตีก็เพิ่มขึ้นนะฮะรูปแบบ skill ก็จะเปลี่ยนไปนะครับผมเป็น AOE แบบ Circle นะครับผมหรือว่าเป็นวงกลมนั่นเองนะฮะปาโมจิไฟนะครับผมไปใส่ศัตรูและติด slow และก็ skill นี้เนี่ยสามารถเผาไหม้ศัตรูได้ด้วยนะฮะซึ่งอัตราการเผาไหม้เนี่ยจะอยู่ที่5 stack นะครับผม ไม่ใช่5 stack เนาะก็คือสามารถเผาไหม้ได้5ครั้งนะครับผมเผาไหม้ได้5ครั้งด้วยนะฮะ นี่ damage ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม มาดูไม่ได้แรงมากเท่าไหร่นะในเรื่องของการเผาไหม้นะครับผมคาดหวังในเรื่องของ damage ไม่ได้เท่าไหร่นะฮะ ถัดมานะผมก็เป็นระดับ4นะฮะ damage เพิ่มขึ้นมาเป็น 11,135 นะฮะนี่ความเร็วในการโจมตีลดลงแล้วนะครับผมเหลือ 5.6 นะฮะและระยะก็เพิ่มขึ้นอีก ขั้นที่5นะฮะผม damage เป็น 12,725 นะฮะ ความเร็วเท่าเดิมนะครับผมและระยะโจมตีเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะ ต่อมาก็เป็นขั้นที่6นะครับ damage เป็น 14,000 นะฮะผมระยะก็เท่าเดิมนะฮะแล้วก็ความเร็วในการโจมตีเท่าเดิมด้วยนะครับผม ต่อมาเป็น skill ที่6นะเป็นโมจิกบาแรกนะครับผม damage เพิ่มขึ้นมาเป็น 17,000 นะฮะตรงนี้เองเนี่ยรู้สึกว่าความเร็วในการโจมตีจะลดลงนะเหลือ 6.5 และระยะเพิ่มขึ้นนะฮะ skill ก็จะ ประมาณนี้เลยนะฮะต่อยเป็นวงกลมเนาะต่อยเป็นวงกลม ไปเร็วหน่อยแล้วกันนะฮะผมเดี๋ยวขั้น8นะฮะขั้น8เนี่ยก็ damage เพิ่มเป็น 19,000นะฮะลดความเร็วในการโจมตีลงอีกเหลือ 6.0 วินาทีนะฮะระยะเป็น 27 ขั้น8นะฮะนี่ประมาณนี้ขั้น9นะฮะผม 24,000 damage นะฮะความเร็วเท่าเดิมและระยะเท่าเดิมนะฮะไม่เปลี่ยนแล้วนะฮะอันนี้ก็จะเป็นระดับสูงสุดของตัวของคาตาคุริแล้วนะฮะผมสามารถอัพได้9ขั้นนะฮะถือว่าวงค่อนข้างกว้างมากเลยทีเดียวนะฮะ วงค่อนข้างกว้างมากในการ slow เนาะถ้าหากใครจะเอามาทำเป็น damage เพิ่มเติมด้วยเนี่ยก็สามารถอัพได้สุดได้นะฮะ อ่ะต่อมาเดี๋ยวเราขอตั้งเมลูดัสก่อนละกันนะฮะผมไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเคลียร์มอนไม่ทันเนาะ เงินจะพออัพขั้นสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ยถ้าไม่พอนี่ก็คือแบบแย่หน่อยนะ ดัสอาจจะแบบเคลียร์บอสไม่ทันเลยด้วยซ้ำนะผมถ้า damage ไม่ถึงสูงสุดเนี่ย เรามาดูกันว่าจะไหวหรือไม่ไหวนะฮะ ตอนนี้เข้าสู่ wave ที่เท่าไหร่15แล้วใช่ไหม15แล้วก็ขาย Speed Wagon ไปเลยละกัน อ่ะอัพได้อีกหนึ่งขั้นนะฮะ แล้วก็หลังจากนี้ก็อัพอะไรได้อีกหรือเปล่านะฮะน่าจะอัพไม่ได้แล้วเนาะตอนนี้บอสก็มาแล้วนะฮะ slow นะฮะผม1 2 3ประมาณ3วินะฮะ slow ประมาณ3วินะฮะผม stack หลังจากที่ slow เนี่ยคาทาคุริเนี่ยมันจะตีไม่ slow ทันทีนะฮะก็คือแบบพอมัน slow เสร็จ3วินะฮะผมมันต้องรอตีบอสอีกรอบหนึ่งแล้วก็มันจะต้องแบบ ตีใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะผมก็ประมาณว่าตี2ครั้ง slow แค่1ครั้งเท่านั้นนะฮะมันเหมือนกับว่าจะมีหน่วงเวลาอยู่ประมาณ6วินาทีประมาณนี้เนาะหลังจากที่บอสหลุด slow แล้วนะฮะ ก็ถือว่าช่วย slow บอสได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะ AOE วงกว้างด้วยนะผมแต่ส่วนตัวพี่มองว่าการตั้งคาทาคุริเวล1เนี่ยก็เพียงพอแล้วนะฮะผมเวล1แบบ วางแบบลายอย่างนี้นะฮะแล้วก็วางห่างๆกันเนาะอาจจะวางตรงมุมตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็อาจจะมาวางตรงบริเวณแถวนี้อีกมุมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยวางให้มันห่างๆกันช่วย slow ตอนเวล1เนี่ยมันไม่เปลืองนะครับผมมันไม่เปลืองเงินด้วยอะไรด้วยเนาะแล้วมันสามารถ slow ได้แบบเป็นตลอดทั้งทางที่เราป้องกันอยู่เพราะว่าตามปกติแล้วเนี่ยเราก็คงไม่เดินไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปทั่วเนาะเพื่อที่จะ วางตัวละครในการป้องกันเนาะเราก็จะวางแค่ประจำจุดใดจุดหนึ่งเท่านั้นแล้วก็ให้ตัวละครที่เป็นตัว slow เนี่ยอยู่บริเวณตรงบริเวณที่มันกำหนดเนาะเอาเป็นว่าแนะนำว่าตัวนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องอัพเลเวลก็ได้นะฮะในการเอามาใช้งานจริงเนาะ อัพแค่ขั้นหนึ่งก็คือตั้งเสร็จก็คือจบเลยนะฮะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะ หลังจากที่ EVO ตัวละครและ test เสร็จมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็มาสรุปตัวละครของคาตาคุริกันเลยดีกว่าแล้วกันนะฮะตัวของคาตาคุริเนี่ยต้องบอกตามตรงว่าพี่ค่อนข้างที่จะชอบในการใช้งานมันมากเลยนะครับเพราะว่าเราไม่มีตัวละครที่ slow ตัวไหนที่ดีเท่ากับตัวละครตัวนี้แล้วใน ID ณตอนนี้นะฮะก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าจะหากว่าจะต้องเอาตัวละครที่มันดีกว่านี้ก็ต้องเอาตัวของเอมิเลียอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะไม่มีตัวอื่นทดแทนได้ดีเท่ากับคาตาคุริอีกแล้วนะครับผมเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยใช้แค่โทโดโรกิร่างสีม่วงมาตลอด ต่อให้เป็นโทโดโรกิร่าง Mystic เนี่ยก็ยังไม่ดีเท่าคาตาคุริด้วยซ้ำนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยพี่ถือว่าเป็นตัว slow ที่ดีที่สุดที่สามารถหาได้เองนะตอนนี้โดยที่ไม่ต้องใช้การ trade หรือว่าการซื้อมานะฮะก็ประมาณนี้เลยนะฮะระยะการโจมตีไม่ได้ไกลมากสุดลูกหูลูกตานะครับผมแต่ก็สามารถควบคุมพื้นที่ที่กำหนดได้ค่อนข้างดีนะฮะเซตไว้ที่มุมที่เราต้องการจะป้องกันนะฮะแล้วก็ปรับตัวละครเนี่ยให้กลายเป็น last นะครับผมหรือว่าตีตัวละครหลังสุดที่อยู่ในระยะของเรานะฮะเพื่อที่จะควบคุมเส้นทางนะครับผมแล้วก็สามารถวางคาตาคุริได้ทั้งหมด4ตัวด้วยกันนะฮะสามารถวางได้4ตัวเนี่ยมันสามารถครอบคลุมพื้นที่ในบริเวณที่เราทำการป้องกันพื้นที่ได้ค่อนข้างดีมากนะฮะไม่ต้องไปวางกระจุกกันนะผมพยายามวางให้ไกลๆกันแล้วก็ยิง skill slow ให้ถึงกันได้เยอะที่สุดที่จะทำได้ละกันนะฮะภายใน4ตัวนี้ที่เราสามารถวางได้เนาะ ข้อที่3นะผมคาตาคุริไม่แนะนำให้อัพเลเวลด้วยนะผมวางเสร็จจบเลยนะฮะไม่ต้องเปลืองเงินนะผมสำหรับตัวละครตัวนี้ไปเปลืองเงินกับการอัพตัวละครที่เป็นตัว damage ดีกว่านะฮะแต่ถ้าเงินมันเหลือมากจริงๆนะผมจะสามารถอัพตัวละครตัวนี้ไปเป็นถึงระดับ9ได้ไหมนะครับผมก็อัพได้เช่นกันนะฮะเพราะว่าถ้าเป็นระดับ9เนี่ยการ control การ slow เนี่ยจะค่อนข้างดีกว่าเพราะว่าเป็น AOE หมู่ที่ค่อนข้างที่จะกว้างมากเลยทีเดียวนะครับผมกว้างกว่าเป็นขั้นแรกมากเลยทีเดียวนะฮะ แต่ก็เสียอย่างเดียวเลยก็คือ damage มันไม่ได้เวอร์มากอะไรมากขนาดนั้นนะฮะ damage ก็อยู่ที่ 20,000 ปลายๆแค่นั้นเองนะครับผมก็จะช่วยทำ damage ได้แค่นิดหน่อยนะฮะเอาเป็นว่าไม่อัพดีกว่านะครับผมแต่ถ้า Infinity ก็คืออัพได้ก็อัพไปเลยเนาะเงินเหลือๆแล้วอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับตัวละครของคาตาคุรินะฮะถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ให้กับน้องๆทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์สอบถามความคิดเห็นหรือว่าสอบถามอะไรกันได้นะฮะยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะบ๊ายบายน้องๆทุกคน